เห็นไหมดูข้างในเลยครับ โอ้โห แหม่โครงสร้างมันสวยจริงๆนะครับรถคันนี้ใส่ปิ๊งเลย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับและหนึ่งช่องทางครับทางเพจรถสวยศรีราชานะครับฝากติดตามกันด้วยนะใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถแสนต้นๆไปถึงสองแสนต้นๆเท่านั้นรถราคาประมาณขนาดนี้ผมมีเข้ามาตลอดนะครับใครที่สนใจรถราคาประมาณนี้นะให้กดติดตามผมไปเลยกดติดตามเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับปุ่มสีแดงๆพอกดปุ๊บแล้วกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับแล้วกดคำว่าทั้งหมดแค่นี้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นที่มือถือเลยสำหรับวันนี้นะครับผมมี Isuzu Dmax สี่ประตูนะครับ ทรงแบบนี้เลยแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูรอบคันกันรถสวยปิ๊งเลย อ่ามาครับเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันโหหล่อมากคันนี้ไป อ่าลองขอดูก่อนครับฟังเสียงดู อ่า อ่าเห็นไหมครับ รถสวยเลยนะคันนี้ แม็กหล่อๆเลยนะครับดูยาง ยางยังใช้ได้อีกนานนะครับ ฟังเสียง อ่าดูด้านหลังมั่ง เห็นไหมครับ อ่าเปิดดูข้างหลังหน่อยข้างหลังเป็นไง ตะเข็บเห็นไหมครับอยู่ครบนะ เห็นไหมชายลงชายล่างใส่ปิ๊งนะครับแบบนี้ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหม พื้นกระบะไม่มีบรรทุกหนักนะครับไม่มีรอยลากเลยนะ ไม่มีรอยบรรทุกเหล็กนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมรอบคันต่อ เห็นไหมครับ รถสีบางๆเลยคันนี้ มีแค่รอยลักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับแถวๆนี้เนี่ยเห็นไหมรอยลักยิ้มแค่นั้นครับ ไม่มีแผลใหญ่นะ นะครับ กระโปรงกระโปรงหน้าสวยนะกระจัง เห็นไหมครับ รอบคันสวยเลยคันนี้ โอ้โห ยางเยิงยังมีอยู่นะครับเห็นไหมดูข้างในเลยครับ โอ้โห แหม่โครงสร้างมันสวยจริงๆนะครับรถคันนี้ใส่ปิ๊งเลย ชัสซีสวยมากเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังคาหน่อยนะครับด้านบนนะ หลังคาก็ต้องดูขอบก่อนมีสนิมขึ้นหรือเปล่าเห็นไหมไม่มีนะครับ อ่าดูเห็นไหมความมุมกว้างบ้างลองเคาะดูหน่อย เห็นไหมครับเสียงบางๆอ่ามาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างกันหน่อยนะครับ รถโดนหนักไม่หนักก็ดูตรงนี้นะครับเป็นหลักเลยนะเห็นไหม เม็ดอาร์คคมกริบนะครับ สวย อ่าเม็ดอาร์คฝั่งนี้ล่ะเป็นไงบ้างอ่าลองดูหน่อย อึ๊บ เห็นไหมครับ อ่าอยู่ครบนะครับเห็นชัดไหม อ่าขอบเขิบเป็นไงเห็นไหมครับ รอยปงรอยปั๊มยังอยู่ติ๊กเกอร์ยังอยู่เห็นไหมครับ ซอกเซิร์กเดิมสนิทเลยนะ เรามาชมภายในกันหน่อยนะครับคันนี้ คันนี้ผมบอกเลยภายในสวยปิ๊งเลยนะครับเห็นไหม คอนโซลคอนโซลเห็นไหมครับ สวยมากๆเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะเห็นไหมครับ ไม่มีขาดนะเนี่ยคอนโซลคอนโซลกลางสวย เห็นไหมครับมีจอด้วยนะคันนี้แอร์เออเย็นปกติไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเช็คหมดแล้วคันนี้ เบาะเห็นไหมครับเป็นใต้พรมสะอาด แผงประตูล่ะแผงประตูสวยนะครับไม่มีแตกหักนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังมั่ง อ่ะข้างหลังเป็นไง เห็นไหมรถเป็นสี่ประตูนะครับ อ่ะดูเบาะดูเบาะเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับไม่ได้เลอะนะ เห็นไหมครับดูพื้น อ่าตัวนั้นแม่แรงเดิมนะครับยังอยู่นะเดี๋ยวมันต้องอยู่ใต้เบาะนี้นะครับ อ่าดูพรมเห็นไหมครับสะอาด หลังคาล่ะเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับหลังคาสวยปิ๊งเลย เห็นไหมครับรถสวยมาก สวยจริงๆคันนี้ภายใน อ่าเราดูรอบคันกันมาหมดแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งสำคัญที่เราต้องดูก็คือห้องเครื่องนะครับ เราจะดูทั้งโครงสร้างมันแล้วก็ดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับสภาพเครื่องยนต์เป็นไงเดี๋ยวไปชมกันครับ อ่าอันดับแรกเรามาดูคานหน้าก่อน คานหน้าแบบนี้ถือว่าสวยมากนะผมบอกเลยนะ หมุดสีดำเห็นไหมครับเพจเรียบเนียนไม่มีการแกะนะ เห็นไหมครับรอยนี้นี่ก็เกิดขึ้นจากยางตัวนี้นะครับมันเสียสีทุกวันนะ รถเป็นสีเดิมนะครับ เห็นไหมถึงนี่หม้อน้ำเขาเปลี่ยนมาแล้วด้วยดีนะครับหม้อน้ำเนี่ยเวลามันใช้มาระยะระยะหนึ่งเป็นสิบปีเนี่ยมันจะผุนะเขาเปลี่ยนมาแล้วก็ดีเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเห็นไหมแต่คานหน้าเดิมเราอุ่นใจแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่มีโดนหน้าแน่นอน อ่าเห็นไหมครับ ดูคานข้างคานข้าง เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆซอกนะครับ ลองดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ พื้น เห็นนะโครงสร้างมันครับนี่ อึ๊บ ครับให้ดูตรงนี้ก่อนนะพวกนี้นะที่ผมจะให้ดูนะ อ่ามองเห็นไหม สวยจริงๆคันนี้อ่าดูตรงนี้ต่อ น็อตเนิร์ดเห็นไหมครับไม่มีไข มันไม่เคยโดนนะครับคันนี้ผมบอกเลย นะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ ติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่หมดครับครบหมด รถสวยโครงสร้างดีคันนี้ อ่าสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail แล้วนะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องกัน ห้องเครื่องสวยคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยบอกให้ เห็นไหมครับเรามองเข้าไปลึกๆนะครับ เห็นไหม แห้งๆเลยนะ อ่ะดูนะครับตอนนี้จะให้ดูเครื่องแล้ว เห็นนะเห็นนะครับ ใต้นั้น ไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้ อึ๊บอ่า นะครับฝาตรงฝาสูบ รถสวยจริงๆผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไป ห้องเครื่องสวยมาก อ่าสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Isuzu Dmax เครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail เป็นตัว Highlander นะครับสี่ประตูเป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะครับแม็กเมิกเห็นไหมครับมีให้หมดแอร์เออเย็นห้องเครื่องสวยปิ๊งเลยเห็นเห็นกันนะครับเมื่อกี้นี้สภาพนี้เลย ผมขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น ราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับกับรถสภาพนี้นะใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ